May benefit from games.
Realm of Tales โลกของ Realm นี้เต็มไปด้วยนิทานต่างๆมากมายเล่าจนรุ่นสู่รุ่นรีบออกเดินทางได้เลย
เจ้านายว่าไง
จนกระทั่งห้าเรื่องราวในตำนานถูกปลดปล่อย Skygrid Hardcore ยกเว้นเรื่องของเขาเอง นี่ก็ผ่านมาหลายเพลาแล้ว แจะ
อะไรเจ้านาย หลังจากที่เจ้านายสร้าง stone generator ได้แล้วเจ้านายก็ต้องไปขวดแก้วขวดอื่นๆแล้วเจ้านายก็จะจบ
สรุปไปขวดแก้วขวดอื่นๆคือจบเลยใช่ไหม
ใช่ จบชีวิตฉันให้เถอะ
หืมแล้วมันมีทั้งหมดกี่ขวดแก้วอะแจ้
โอ้เจ้านายมีตาเจ้านายก็นับดูสิ
กวนนะ
เปล่าผมเปล่ากวนนะ
หนึ่งสองสามโอ้โหอันนั้นน่าจะใหญ่สุด สี่ ห้า แล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดขวดแก้วใช่ไหมรวมรวมแล้ว
ประมาณนั้นแหละ
งั้นนอนก่อนนะเอา
เจ้านายก็ดูพระอาทิตย์สิมันยังไม่ตกเลย
แล้วนายอยากตกไหม
ตกอะไร
ตกตกจากจากที่นี่เลย เคมืดแล้ว
ให้ผมนอนด้วยไหม
นอนอยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละไม่ต้องมาหรอก
คนอะไรไม่รู้ไม่ให้นอนด้วย
บ่นอะไรคนเดียวอะบ่นอะไร
ป่าบนนะ
โอเค วันนี้เราต้องออกตามหา สิ่งของก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะปั๊มหินก่อนปั๊มสโตนก่อนนะ โอเคนะแจ้นะ
ทำอะไรก็ทำมาโตแล้ว เป็นไรเจ้านาย
เป็นคน
ตอบอย่างนี้มีแวว
แววอะไร
แววโดน
โดนอะไร
ไม่บอก
มีรับลมคมในกับเจ้านาย
เจ้านายซื่อบื้อ
ดังก็เชิญ
เอ๊ะแปลกเจ้านายวันนี้เจ้านายไม่ทำอะไรผมเลย
เอ้าใครทำใครได้เรื่องแบบนี้ว่าร้ายคนอื่นก็ได้เอง
ผมยอมแล้วงั้นเจ้านายว่าร้ายผมกลับเจ้านายจะได้โดนกับผมด้วยแฟร์ๆอะไรเจ้านาย
โอ้โหแจ้ ฉันวางเทน้ำแป๊บเดียวโอ้โหแพลงก์ตอนตัวนี้กำเนิดเกิดเกิดขึ้นมากลายเป็นปลาหมึก สามสี่ ตัวเลยเดี๋ยวฉันไปเซฮายกับพวกเขาหน่อยแล้วกันนะ
ระวังตัวเจ้านายปลาหมึกพวกนี้ไม่น่าไว้ใจ
ทำไม
เพราะมันอร่อย
คิดอะไรวะฮะ
ผมคิดถึงอาหารนะ
แกมองเพื่อนร่วมโลกของแกเป็นอาหารอย่างนั้นเหรอฮะฮะ
ผมขอโทษแล้วเจ้านายมองผมยังไงนะ
มองเหมือนที่ฉันมองอย่าจ้องงั้นสิฉันเขิน
เจ้านายเขินผมเป็นไรเปล่า
โอเคยี่สิบห้าอันเดี๋ยวฉันจะนี่เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแจ้ฉันลืมดูเลยข้างบนก็มีไม้
เขามีตาไว้ดูก็มองก็ดูก็ทำสิ
โอ้ทำไมแจ้โหดร้ายอย่างนั้น แจ้ฉันขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
เจ้านายระวังตกนะเป็นห่วง
โอ้ยโชคดีเนี่ยมีไม้อยู่ด้านบนด้วยได้โดแล้วอย่างละอันอย่างละอัน จะคุ้มไหมเนี่ยเฮ้ย
ดีกว่าไม่ได้นะเจ้านาย
ไม่เป็นไรโอ้จะแจ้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 ถ้าฉันเป็นอะไรไปเออเออเออ เฮ้ยฉันก็ไม่ต้องไม่ซีเรียสนี่เพราะฉัน save ไว้ละ โอ้ยฉันรำคาญเสียง spider ข้างล่างจังจริงๆเลย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ก็ไป say hi มันสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะได้ say hi กับนรกแล้วรอแป๊บหนึ่งนะฉันขอกินอะไรก่อนฉันไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยโอ้ เออ pumpkin pie ก็ได้ฉันจะตายแล้วนะแจ้เออลืมไปอ่ะฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้วแจ้ ฉันพร้อมแล้ว
เจ้านายโม่ป่ะนี่มัน easy เจ้านายตายได้ไง
มาเออลืมไป <laughs> โอ้ขอบคุณนะขอบคุณนะอ่ะมามามา อ่ะโอเค เริ่มบรรจงทำกันได้เลย
บรรจงชื่อพ่อผม
อะไรนะ ชื่อพ่อแกชื่อบรรจงเหรอไม่ใช่ฉันเหรอ
เปล่าหรอกผมพูดไปงั้นแหละเจ้านายรู้ชื่อพ่อผมแล้วอย่าไปบอกใคร
สรุปนั้นชื่อพ่อนายใช่ไหม
ใช่
บรรจงอะบรรจงบรรจง
นี่บอกแล้วว่าห้ามล้อ
อะบรรจงอะบรรจง
เฮ้ยผมโกรธแล้วนะ
จะทำอะไรอะบรรจงอะบรรจงอะบรรจง
อืมผมโมโหแล้วนะน้ำโหขึ้นหูแล้ว
น้ำโหขึ้นหูคือ
น้ำหูขึ้นหูถ้าเจ้านายโดนล้อพ่อแม่ชื่อพ่อชื่อแม่เจ้านายจะรู้สึกไง
รู้สึกเจ็บสิ เจ็บมันเจ็บจากข้างในฉันเข้าใจความรู้สึกแกนะ เพราะตอนเด็กฉันก็เคยโดนว่า โดนล้อชื่อพ่อชื่อแม่
ดราม่างั้นนะแล้วแล้วแล้วเจ้านายไม่คิดถึงผมบ้างเหรอที่ผมต้องโดนเจ้านายล้อเนี่ย
เอานะมันก็ไม่มีครั้งต่อไปแล้วนะแจนะ ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าพ่อนายเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วๆไปแล้วนะ
แล้วพ่อเจ้านายชื่ออะไร
เรื่องอะไรจะบอกล่ะ
อืมอย่าให้ผมรู้นะผมจะกัดหน้าเลย
ดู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 โอ้โหมีการตึงสายมองหน้าด้วยมองหน้า มองหน้า มองหน้าอ๋อหิวเหรอ
เจ้านายเอาของมาล่อผมเฮ้ยนี่ถ้าเกิดเชือกไม่ติดไว้นะผมจิกตาตาแตกแล้ว
โหดร้ายมากเห็นไหมนะเห็นไหมทำร้ายคนอื่นโหดร้ายมาก
เจ้านายเริ่มก่อนนะ
อย่ามาพูด
เจ้านายปีศาจ
รู้จักเปล่าแขนกลคนแปรธาตุ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้านาย
เนี่ยแขนกลคนวิฆาตจะจะเฮ้ยมันไส้
เจ้านายบ้าไปแล้ว
เดี๋ยวมานะ
ไปไหนก็ไปเถอะ
ฉันอยู่แค่นี้ฉันไปไหนไม่ได้ไกลหรอกแจ้เอ้ย
ไปที่ที่ผมไม่อยากเจอเจ้านายผมงอนละ
เป็นแจ้ภาษาอะไรงอนฮะ เป็นอะไรงอนอะไร
ทำไมผมงอนไม่ได้ฮะ ผมมีอารมณ์ emotion นะ ผมมีความรู้สึกนะ เจ้านายทำผมกับผมยังผมไม่มีความรู้สึกอ่ะ ผมเป็นสัตว์และสิ่งมีชีวิตและคิดได้และเจ็บเป็นนะ
คุณคุณนะ
อืมก็จริงไหมเล่า
อ่ะไม่เถียงไม่เถียง อุ้ย อุ้ย อยู่ดีเจอกล่อง อุ้ย
อืมอะไรเจ้านายอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อู้ you found a secret room โอ้โห โอ้โห แจ้เดี๋ยวฉันลงไปพร้อมกับบางสิ่งของบางอย่างนะแจ้นะ
อืมอะไรเจ้านาย
เดี๋ยวรู้เลยแจ้เดี๋ยวรู้เลย เฮ้อ เฮ้อ แจ้
อืมอะไรเจ้านาย
เอาเก็บกล่องนี้ไปก่อน แจ้ฉันลงมาแล้ว ฉันมาพร้อมกับชุดที่เรืองแสงอารามลางลางวาววาว
โอ้เจ้านายชุดเท่เอามาจากไหน
แล้วเจอห้องแห่งความลับด้านบนนู้นนะ
โอ้ลืมบอกไปในนิทานนี้ผมลืมเล่าว่ามีห้องลับด้วยเจ้านายรู้นะไม่ต้องห่วงหรอก
โอเค มา ฉันพร้อมที่จะลุยแล้ว มองอะไรแจ้
มองคนทำงานเป็นเกษตรกร
ใช่ ใช่เลย โอเค หวังว่าเรามีอาหารอะไรกินแล้วนะแจ้เนาะ
ครับเจ้านาย
แจ้อะไรแดงๆอยู่ใต้ปากแจ้
เขาเรียกว่าหงอนไก่ไม่เคยเห็นเหรอ
โอเค ฉันจะไปดินแดนใหม่แล้วนะแจ้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันวางเอาของที่จำเป็น อ่า เอาอันนี้ อันนี้เก็บก่อน เก็บก่อน โอเค หวังว่าจะไม่ตกอะไรนะ
เจ้านายก็พูดไปแล้วตกขึ้นมาทำไง
คนเขาเซียนไม่ตกหรอก ดู
เจ้านายให้ผมไปเป็นเพื่อนไหม
เดี๋ยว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 สร้างเสร็จทุกอย่างหน่อยฉันจะพาแกมาเที่ยวไม่ต้องห่วง เยี่ยมเลย อุ้ย คุ้นคุ้นเสียงนี้คุ้นคุ้น เฮ้ยนั่นมันใครวะ อยู่ข้างๆเราด้วยนะ เฮ้ย จะมีห้องอะไรอีกไหม จะมีห้องแห่งความลับไหม มาลอมันโดไม้ลอมันโดฝาไม้ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีหนูหนู ใครเรียกวะ เราไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะ ฉันรู้จักแกด้วยเหรอ ทำไมจะไม่รู้จักล่ะ เราเคยไอ้โอ้โห นี่มันตระกูลแจ้นี่วะ เฮ้ยมีที่ให้ไปเยอะแยะเลย ด้านบนนั้นมันที่อะไร
เจ้านายเมื่อกี้เห็นเจ้านายพูดอะไรอะไรแจ๊แจ๊แบะแบะ
ฉันเจอตระกูลของนาย
อืมจริงดิเขาหน้าตาเป็นยังไง
เหมือนนายเปรียบเลยไม่ต้องห่วงหรอก ตรงนี้มันคืออะไร เราต้องไปสำรวจซะแล้ว มาแล้วมาแล้ว ที่ไหนนี่ที่นี่ ดินแดนใหม่ดินแดนใหม่ด้านในนี้มีอะไรอุ้ย อุ้ยโหเก็บเห็ดไปกินเลยเนี่ยดินแดนเห็ด จะได้ทำซุปเห็ดอ๋อได้ทำซุปเห็ดแล้ว ตรงนั้นดินแดนน้ำดินแดนเป็ดเอ้ยดินแดนอืมสักอย่าง โอเคแจ้ฉันกลับมาแล้ว
ว่าไงเจ้านายเจออะไรบ้าง
ฉันเจอเห็ดเยอะเลย แถวนู้นนะมีเห็ดตรงนั้นนะด้านบนนั้นมีเห็ด
อืมผมชอบกินซุปเห็ด
เดี๋ยวฉันจะพาเอ่อแจ้ตัวตัว เอ่ออีกตัวหนึ่งมาให้แกแล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะพาพี่น้องตระกูลแกมาหาแกเอาไหม
ถ้าเจ้านายสามารถเจ้านายก็พามาเลยผมมันเป็นคนที่ชอบอยู่กับเจ้านายผมไม่ชอบใครหรอกถ้าเจ้านายจะพามาก็แล้วแต่เจ้านายตามใจเจ้านายผมไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
ฉันก็จะทำตอนนี้หัวใจฉันเต็มแล้ว
อ้าวไหนบอกหัวใจมีให้ผมไง
โอ้
ในใจฉันมีแต่เจ้านายโอ้ในใจฉันมีแต่เจ้านาย
ร้องอะไรเนี่ยหยุดร้องเลย
ใจใจฉันมีแต่เจ้านาย
หยุดได้ไหมไม่เอาเขิน
เขินผมมาสิ
เขินชาวบ้านที่เขาฟังแก
เช้าละตื่นแล้วเจ้านาย
โอ้ย แล้วสรุปคือยังไงนะ คือฉัน ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นแล้วแล้วเมื่อไหร่จะจบเรื่องแรกฮะแจ้
โอ้ ใจเย็นๆสิมันต้องมีที่ไปที่มาก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆฉันอยากให้จบเลยมันต้องแบบว่าผ่านตะลุยอะไรไปก่อนให้ครบขวดแก้วหมดก่อนเรื่องต่อไปมันถึงจะมัน
โอ้เหรอโอเคโอเคโอเค ฉันอยากจะปลดปล่อยแกจากสภาพนี้นะแต่ฉันกลัวว่าแกจะหนีไปไหน
ผมไม่หนีไปไหนหรอกเจ้านายขึงผมว่าอยู่นี่แหละผมรู้สึกปลอดภัยดี
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาสานฝันของเราต่อนะแจ้นะ
ฝันอะไรเจ้านาย
ฝันลมๆแรงๆโอเคท่านฉันจะออกไปหาของก่อนนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะออกไปหาของนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปออกเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันออกไปหาของนะ
เจ้านายอย่าทิ้งผมไปผมไปด้วยดีกว่า